โอเค ก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเค และยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ และในตอนนี้นะทุกคนนะเราก็อยู่ในประเทศ DYS City กันอีกแล้วทุกคน ในคลิปนี้ใช่ไหมทุกคนนะ ก็เหมือนในชื่อคลิปเลยที่ผมเขียนไว้นะทุกคน ก็คือผมจะพาทุกคนไปดูบ้านสภาใหม่ สถานีตำรวจใหม่ แล้วก็บ้านพักไอเขาเรียกนะเหมือน ผมจำไม่ได้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างแต่ว่ามันเป็นบ้านพักที่ซื้อได้ทุกคนนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมลืมทุกคน เดี๋ยวคิดแป๊บนึงทุกคนนะ โอเคทุกคนนะผมจำได้ละ ก็คือเพิ่มอพาร์ตเมนต์นั่นเองนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าตำแหน่งอะไรมันอะไรยังไงมันอยู่ตรงไหน แล้วก็มันหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทัวร์แล้วกัน ถ้าผู้เล่นเก่าที่อยู่ในประเทศก็น่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงทุกคนนะ แต่ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ได้ไปทัวร์เหมือนผมไงใช่ไหมต้องทำงานอะไรเงี้ยทุกคน ก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกราคาในการซื้ออพาร์ตเมนต์ด้วย บอกเลยว่าตกใจแน่นอนผมยังตกใจเลย โอเค ก็ก่อนที่คนจะไปรับชมคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์กันด้วยนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยทุกคน let's go bro.
โอเคทุกคนนะได้เวลาออกทัวร์กันแล้วทุกคน แต่ว่าที่ผมไม่ชอบตอนนี้เลยก็คืออะไรรู้ไหม ลายรถผมหาย มันเป็นบั๊กนะทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องอัปเดตอันนี้ด้วยละกัน ก็คืออัปเดตวันที่ผมทำคลิปนะทุกคนนะ ก็คือเรื่องการแก้ ไม่ต้องบอกไม่ใช่แก้ แต่ว่าเพิ่มนะทุกคนนะ เพิ่มจุดไอ้อะไรเขาเรียกว่า auto farm ในจุดเก็บกัญชาแล้วก็ herb นะทุกคนนะ weed กับ herb แต่ว่าต้องเสียใจสำหรับชาวเก็บกัญชาด้วยนะตอนนี้เพราะว่าได้ทำการย้ายจุดเก็บกัญชาแล้วทุกคน ผมได้แบบอะไรนะ ย้ายแล้วเหรอ แย่ดีอย่างนั้น แล้วก็บ้านสภาทุกคนก็สงสัยว่ามันไม่ได้ตั้งอยู่ในแผนที่เดิมนะตอนนี้มันก็ย้ายจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปพาทัวร์ว่าบ้านสภานั้นมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวพาทัวร์ในคลิปนี้เลย อาจจะทำช้าแต่ว่าเอาชัวร์ทุกคนนะ ก็บ้านสภาใช่ไหมทุกคนบ้านสภาจะอยู่จุดเดิมของการอันนี้นะเก็บที่เก็บเนี่ยเป็น เนี่ยสภาไม่ใช่แอดมินนะเขาบอกเป็นแทนที่งานเลี้ยงสัตว์นะทุกคนนะตรงที่งานเลี้ยงสัตว์อยู่นี่บอกเลยว่าสุดยอดและหรูมาก ทางขึ้นใกล้ขึ้นทางนี้นะทุกคนนะเป็นทางเดียวที่ขึ้นได้ทางอื่นก็อาจจะขึ้นได้แต่ผมไม่ถนัดขึ้นทางอื่น โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปทัวร์เลยดีกว่า คลิปนี้จะไม่ค่อยตัดอะไรมากเนาะเพราะว่า อยากให้ทุกคนได้ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศในเกมพร้อมกับผมนะตอนนี้นะอาจจะไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่หรอกโอ้ยผมชนโทษทีทุกคน ไปได้เวลาซิ่งแล้วทุกคน มันต้องขึ้นเส้นทางไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะไอเส้นทางนี้อ๋อวิ่งตามเส้นไปเลยใช่ไหมได้เลยโอเค ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมต้องขับไปเส้นนี้ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปว่าบอกเลยว่า ในไอ้บ้านสภานั้นมีแต่ของดีๆนะทุกคนนะบอกเลยว่ามีแต่ของดีๆใช่ขออนุญาตย้ำเอ้ยรถอะไรแซงมาเนี่ย ใจเย็นเด้อ ถ้าเสียงผมเปลี่ยนไปต้องขออภัยด้วยทุกคนนะพอดีบางวันก็ดีดในการทำคลิปบางวันก็ง่วงทุกคนอะไรประมาณนั้นใครอยากได้ผมใช้ทำเสียงง่วงเหมือนแต่ก่อนก็ฝากคอมเมนต์ไว้แล้วกันว่าผมจะทำเหมือนเดิมนะใช่ไหมครับทุกคน แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนทุกคนรู้สึกว่าทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนวิ่งทัวร์บ้านสภาเลย นี่เดี๋ยวขึ้นตรงนี้กันอึ๊บอ่ะ ถนนมีไม่ขึ้นทุกคนนะระดับผมต้องไต่เขา โอเค ถ้าสมมติ frame rate ร่วงต้องขออภัยจริงๆนะทุกคนนะ ก็พอทุกคนมาถึงแล้วก็ให้ทำการขึ้นไปตรงนี้ ปึ๊บ นี่บ้านสภาเป็นไงนี่เปิดมาก็ชนเลยถ้าเอาตรงนี้ออกได้ผมจะขอบคุณมากจริงๆก็ทำการเก็บรถตรงนี้ทุกคนนะปึ๊บ โอเคก็จุดเบิกรถจะมี2ที่ทุกคนนะคือซ้ายขวาถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยแล้วจะมีแท่นอันนี้ด้วยอ๋อแล้วก็ลืมบอกไป ตรงนี้จะมีจุดที่เรียกว่าดูของนะว่าราคาของในวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็รู้สึกว่าตอนนี้เขารับเป็นไอทองนะทุกคนนะทองอ้าวอีกแล้วเหรอเชื่อไหมที่ผมมาบ้านสภาเนี่ยผมเป็นอย่างนี้ตลอดนะทุกคนนะไม่รู้ทำไม ผมแบบโอ้ย ไม่ไหวแล้วเด้ออะไรเงี้ย โอเคต้องรอสักครู่นะทุกคนนะรอสักครู่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา โอเครอ โอเคนะทุกคนนะก็กว่าจะมานะบอกเลยว่า นานจิตจัดเลยทั้งที่มันก็ไม่ได้ปิงนะผมดูแล้ว ก็จะประมาณนี้นะในการไอเนี่ยเขารับเป็นแร่รับเป็นเหล็ก85เหรอแล้วก็เงินแดงเหล็กตรงนี้แล้วทุกคนสงสัยว่าพี่ครับ ปกติเข้าบ้านสภาตรงนี้เหรอไม่ใช่นะทุกคนนะอันนี้ได้เป็นจุดอะไรสักอย่างของสภานะแต่ว่าเข้าบ้านสภาต้องเข้าตรงนี้ทุกคนนะนี่เลย โคตรสวยทุกคนนะผมแบบ โอ้ยผมยอมรับว่าสวยจริงนะ ทางแอดมินสกอตไบนะได้ทำการบอกว่า เขาปั้นเองกับมือทุกคนนะอะไรเงี้ยแบบทำเองอ่ะผมชอบจริงผมชอบ เดี๋ยวมาดูจุดนี้ก่อนว่าจุดนี้คืออะไรขอดูสิรู้สึกว่า จะเป็นจุดเขาเรียกเหมือนไม่โหลด อ้าวชิบหายแล้วทุกคนเรียบร้อย เอ้ยทำไมไม่โหลดอ่ะ อ้าวเรียบร้อยทุกคน มันไม่โหลด ผมไม่ได้ปิงทุกคนผมไม่ได้ปิงเนี่ยเห็นไหมมันไม่โหลด รู้เรื่อง โอเคออกประเทศเข้าใหม่ทุกคน โอเคนะทุกคนนะก็คือเมื่อกี้หลุดไม่ใช่หลุดเดี๋ยวบอกว่ามันค้างแล้วผมออกเกมแล้วมันมักจะมีปัญหาอยู่เสมอทุกคน กว่าจะเข้าได้บัดโถ เอาว่าเดี๋ยวผมจะกลับมากดละกัน เห็นไหมเอาอีกละเห็นไหม มันไม่ได้ปิงมันไม่ได้ปึงเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเราสำรวจเล็กๆน้อยๆกัน ก็คือจะมีธนาคารอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วที่สภาจะมี อันนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะทุกคน ปกติแหละ ก็จะมีห้องฝั่งนี้ด้วยนะทุกคนนะแต่ว่าขอดูข้างบนก่อนผมยังไม่ได้สำรวจขอดูก่อน ข้างบนเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โอเค เหมือนจะเป็นที่ให้วิ่งเล่นเฉยๆหรอมั้ง ผมว่า ข้างบนก็ไม่มีอะไรทุกคนนะอันนี้ก็เป็นรูปแบบ ถนนทุกคน โอเคตรงนี้ก็คือจุดที่สภาเขามักจะรวมตัวกันอยู่ทุกคนตรงนี้เลย สภาเราเหลือ2แต่ว่าสภาไปไหนไม่รู้ดูดิ นี่คือบ้านสภาตรงนี้เลย รวมตัวกันอยู่เนี่ยครับทุกคนโคตรเท่ ผมชอบนะบ้านสภาตรงเนี้ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรอะ บั๊กมั้งไม่น่าใช่ตกแต่งแหละ ก็สลับได้ไงอุ้ย สภา เมื่อกี้ผมไม่เห็นเขาใช่ไหมใช่ผมไม่เห็นแต่ก็เท่ดีนะสภาปะ ถือว่าเท่ดี แต่ว่าผมจะมาดูจุดนี้กัน มันเป็นจุดซื้อของทุกคนซื้อของขายของ ใช่มันบั๊กอีกแล้วอ่ะมันบั๊กอ่ะทุกคน ผมควรทำยังไงดี โอเคทุกคนเราก็ได้กลับมาอีกแล้วนะ คือออกบ่อยมาก เอาว่าตรงนี้ทุกคนนะก็มากดดูกันเอาเองแล้วกัน แต่ผมจะไม่กดซ้ำอีกรอบแล้ว เอาเป็นว่ามันคือจุด ซื้อของจากสภาแล้วก็ขายของให้สภาคือจุดนี้นะทุกคนนะ เราไม่จำเป็นต้องแบบเดินเข้าไปหาแบบโอ้สวัสดีครับสภาผมมาขายของอะไรเงี้ย ไม่ต้องละเรามาขายตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปนะทุกคนนะ ก็คือผมจะพาทุกคนไปดูที่ที่เรียกว่าสถานีตำรวจนะทุกคนนะ สถานีตำรวจจะไม่มีอะไรมากหรอก แต่ว่าถือว่าแก้ไขและปรับเปลี่ยน ส่วนลบผมก็ รับไม่ได้วะจริงๆ จริงๆผมรับรถไม่ได้เลยจริงๆ มันชอบบั๊กนะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไรกับ R32 เนี่ย 32 นี่ผมแบบเป็นบ่อยมากเลยนะ ให้พูดตามหลักแล้วอะ รีบเข้าโค้งครับทุกคน ระดับ คุณเจมอย่างผมเนี่ย จริงๆแล้วคลิปนี้จะมีหลานผมด้วยนะ ทุกคนสงสัย อ้าว หลาน เดี๋ยวพี่เจมมีหลานด้วยเหรอในประเทศ ใช่ พี่มีแล้วตอนนี้นะ คือมีแค่หลานเว้ย มีแค่หลาน ย้ำว่ามีแค่หลาน ก็ไม่มีใครทั้งนั้นแหละ มีแค่หลาน ส่วนพ่อแม่หลานไม่มีเว้ย ก็เป็นนามสกุลมิลเลอร์ทุกคนนะ ถ้าถามว่าในอนาคตจะทำเป็นครอบครัวไหม อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่า มันต้องตีอะผมไม่มีเวลาลงมากระทืบกันนะเนี่ย นี่คือสถานีตำรวจนะทุกคนนะ เดี๋ยวผม เนี่ยเสาต้นนี้ขอแล้วกัน พี่ขอ มา นี่คือสถานีตำรวจนะทุกคนนะ มันก็จะเป็นเนี่ย police อย่างเงี้ย แต่ มันก็แปลกๆ เอาจริง มันไม่เหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ แต่ว่าจะมีจุดที่เรียกว่าอันนี้ทุกคนนะ เก็บรถตรงนี้ได้ โคตรเท่เลย เป็นเรื่องปกติ เก็บรถตรงนี้ได้ เขาน่าจะซ่อมรถใช่ไหม เก็บของแหละ อ่ะ ก็จะประมาณนั้นนะ ส่วนข้างในก็ไม่มีอะไรมากทุกคน เดี๋ยวพาไปดู เนี่ย ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะ ผมยังไม่เคยโดนจับเลย เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นประตูที่ตำรวจสามารถเข้าได้นะ แต่ประชาชนอย่างเราเข้าไม่ได้ เราจะมาดูกันว่าอะไรนะทุกคน มุมซ้ายนี่จะเป็นไอ้ ค่าปรับ เนี่ยทุกคนนะ มุมซ้ายจะเป็นค่าปรับก็คือเสียค่าปรับตัวเอง เวลาที่คุณแบบ ติด แบบมันจะขึ้นมานะ หมายจับ คุณก็มาเสียค่าปรับตรงนี้ได้นะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการประกันตัวนะทุกคนนะ ก็คือประกันตัวใครก็ได้เงี้ย ใช้บัตรอันเจลทุกคนนะ 5 นาทีสามารถ craft ได้ที่เลเบลทุกคน ก็สามารถ craft ได้ที่เลเบลเลย นั่นแหละ ก็ไม่ยากอะไรหรอกนะ จริงๆ มันก็ทรัพยากรไม่เยอะ เอาเป็นว่า มันมีวิปกับเพิร์ฟ แล้วก็เงินประมาณ 1,000 มั้ง ในการ craft บัตรอันเจล ถือว่า ก็แลใช้ได้อยู่แหละสำหรับคนที่ไม่มีเก็บนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอพาร์ตเมนต์ก่อนละกัน มันอยู่แถวๆโซนเนี้ย โซนเนี้ย อพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้หมู ถ้าผมจำไม่ผิด ขับไปเดี๋ยวก็เจอครับทุกคน ไม่ต้องห่วงนะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะขับรถเร็ว เจ็บ เดี๋ยวเจ็บได้ไง คุณอยู่บนรถนะเจมส์ นั่นแหละ เอาที่สบายใจเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะทุกคนนะ โอ้ย ผมไม่ได้เข้าประเทศนาน นานๆทีเข้านะทุกคนก็สงสารหน่อยละกัน เวลาดีฟด้วย เดี๋ยวในอนาคตเราจะมีการจูน 32 ด้วย อันนี้ไม่ได้โกหกนะทุกคน ผมพูดจริงๆ ผมจะจูน 32 แต่ก็มาดูกันว่าจะได้จูนตอนไหน นะทุกคน เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปนี้ดีกว่า ไปสุ่มอันนั้น สุ่ม อันนี้ เอ้ย นี่แป๊บนึงใช่ไหม เดี๋ยวผมดูก่อน หวังว่าจะใช่ใช่ไหม เดี๋ยวเช็คแป๊บทุกคน ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อพาร์ตเมนต์ที่ว่าเนี่ยใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ใช่ ตรงนี้สงสัยว่าจะเป็นโมเดลที่ลงเอาไว้ลงอพาร์ตเมนต์แน่เลยทุกคน เพราะว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยน่าจะไม่พอนะทุกคน เอ้ยลืมบอกไปอพาร์ตเมนต์น่ะสามารถเข้าอยู่ได้แบบนี้ทุกคนนะ เอ้ยนี่ไงอพาร์ตเมนต์ที่ผมพูดนี่เลยเนี่ย อพาร์ตเมนต์นะทุกคนนะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะอพาร์ตเมนต์ ก็สามารถมาเห็นไหมเนี่ย บ้านที่ 6 ประตู 100% คุณไม่มีสิทธิ์แสดงว่าหลังนี้มีการซื้อแล้วทุกคนนะ มีการซื้อแล้ว หลังนี้ก็คุณไม่มีสิทธิ์ก็มีการซื้อแล้ว หลังนี้ก็มีการซื้อแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ หลังนี้ล่ะ ก็ซื้อไปแล้วทุกคน ตอนนี้คือซื้อไปแล้วนะ4หลัง มาดูว่าอีก4หลังจะซื้อหรือเปล่า อ๋อ นี่หลังนี้ยังไม่ซื้อทุกคน หลังนี้ล่ะ หลังนี้ก็ยังไม่ซื้อ และหลังคนนี้ล่ะ ซื้อยัง ยังไม่ซื้อ ยังไม่ซื้อ หลังนี้ก็ยังไม่ซื้อ แปลว่าทุกคนมีโอกาสจับจองบ้านอพาร์ตเมนต์นะทุกคนนะ ไม่ใช่บ้านดิ เป็นอพาร์ตเมนต์ก็โอกาสจับจองก็อยู่ที่ประมาณ4หลังทุกคนก็ มันก็มาซื้อได้ นั่นแหละ ก็เอาจริงนะสำหรับผม ผมคิดว่าซื้อได้น่าจะเป็นแก๊ง ประชาชนธรรมดาคงจะฟาร์มกันลำบาก แต่ว่าแก๊งน่าจะฟาร์มกันไวมาก ในการซื้อ เว้นแต่ว่าคุณจะใช้เงิน OC ในการแก้ปัญหานะ คุณถึงจะซื้อมันได้ หรือไม่ก็ฟาร์มแบบไม่หลับไม่นอนอะแต่ว่าอย่าดีกว่าทุกคนเพื่อสุขภาพของทุกคนนะ ผมก็เป็นห่วงด้วย เช่นตัวผมช่วงนี้ก็นอนดึกมากเลย ถ้าทุกคนสังเกตบางทีก็เจอผมในประเทศนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าเราจะสามารถซื้อบัตรได้ที่ไหนนะ ไม่ใช่บอกว่าซื้อกุญแจเข้าบ้าน จำไม่ผิดจะอยู่ที่ตลาดนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกัน โอเค ก็ให้มาตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเจอกับนี่ไง บัตรอพาร์ตเมนต์ก็ราคาก็ 1,290,000 สามารถซื้อได้เลยสำหรับคนที่รวยนะ ก็ซื้อไปเถอะ ก็ มันก็จากที่ผมไปอ่านมานะ ผมไม่ได้มีอะไรให้ insert ให้คนได้ดู เพราะผมไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าเงินในบัญชีก็ มันยังไม่ถึงครึ่งของอพาร์ตเมนต์เลย เอาว่า ผมได้ประมาณ 3% น่ะของ 100% ของอพาร์ตเมนต์ ประมาณนั้นเลยนะ ก็ประมาณ 1,290,000 ใครที่ซื้อไปก็ ถือว่าคุณรวยมาก ถ้าเป็นเงินใน OC ปัจจุบันเงินใน OC จะอยู่ที่ 40 บาทต่อ 10,000 เพราะว่าแต่ก่อนจะ 50 ใช่ไหม ก็อาจจะหมดหลายพันอะแตะหมื่นไหมผมไม่แน่ใจถ้าทุกคนซื้อหมดเลยนะเป็นล้านอะไรเงี้ยรับเป็นล้านเงี้ยก็น่าจะแตะหมื่นอยู่มั้งไม่ก็ 6-7 พันอะประมาณนั้นแหละก็เยอะพอสมควรเลยแหละทุกคน ก็มาซื้อได้นะในอนาคตไม่แน่ใจว่าผมจะซื้อได้หรือเปล่าแต่ถ้ายังมีให้ผมซื้อได้เรื่อยๆก็ ซื้อ แต่ในความตามความคิดผมนะผมว่า แอดไบน่ะ อาจจะทำการ ให้แบบเป็นอพาร์ตเมนต์ที่สามารถส่งต่อให้กันได้เหมือนรถ อะไรแบบเนี้ยคือไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะทำได้ไหม สมมุติแบบคุณเบื่อบ้านนี้โอ๊ยแบบ ตังค์จะหมดแล้วไม่ไหวแล้วขายบ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันมีโอกาสที่จะ ได้นะทุกคนเพราะว่าหนึ่งคือบางทีคุณไม่ได้เล่นโลนี้แล้วอ่ะ แล้วถ้าสมมติคุณปล่อยโลล้างหรือว่า ขายโลอย่างเงี้ยก็ราคามันจะแพงมากอะไรใช่ไหมล่ะ ไอเรื่องที่คิดเยอะสุดคือปล่อยโลล้างทุกคนเพราะว่าถ้าปล่อยโลล้างมันจะมีแค่ ID นี้ที่สามารถเข้าบ้านหลังนั้นได้เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์เข้ายกเว้นแต่เจ้าของบ้านจะแอดเข้า และการที่จะแอดเข้าอ่ะ ก็ ใช้เงินเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าถ้าแอดเข้า1คนเนี่ยจะไม่ใช้ทุกคนก็คือประมาณแบบว่า เราเป็นเจ้าของบ้านนี้ใช่ไหมเราก็ทำการแอดเข้าอีก1คนมันก็จะไม่เสียตังค์แต่ถ้า แอดเข้าแบบ เขาเรียกไงทุกคนนะแบบเพิ่มอีกคนนึงอ่ะเป็น3นะต้องเสียมันแสนมั้งแสนกว่าบาทเพื่ออัพบ้านมันสามารถอัพได้ ผมขออนุญาตเรียกอพาร์ตเมนต์ว่าบ้านแล้วกันเพราะว่าติดปากดีนะทุกคนเนาะ มันก็จะประมาณนั้นแหละที่ผมจะอธิบายนะ ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากเลย รู้สึกเบื่อๆไหมทุกคน คลิปหน้าผมมาขายยาดีกว่า ทุกคนเริ่มยิ้มแล้ว เจอพี่เจมส์ติดคุกอีกแล้วแน่ใช่ทุกคนคิดถูกละ มาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปปิดคลิปกันนะทุกคนนะเราจะพาทุกคนไปสุ่ม ก่อน ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะทำให้คนได้สาระมากน้อยแค่ไหนแต่ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ ใช่เพราะว่าคนที่ทำประเทศ DYS CITY ก็เยอะเช่นกัน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกถือว่าเป็นการทำให้ประเทศนี้ดูน่าเล่นขึ้นนะแต่ อะไรวะเนี่ย มันไม่ควรอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรือ มาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสุ่มเลยแล้วกัน ไหนดูสิ ผมจะออกเป็นอะไร RX7 เหรอผมไม่ต้องพูดถึงทุกคน RX7 ไม่น่าออกอยู่ละ ถ้าออกก็ดีแต่ถ้าไม่ออกก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมไม่ได้หวังสูงกับ RX7 อยู่ละ โอ้กัญชา2ใบ ผมมีเต็มคลังแล้วครับพี่น้องใครก็ได้ อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะทุกคนนะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะ ก็เราจะมาขายยาแหละ อาจจะมีการขายยา เอ้ย ก่อนจะจบคลิปขอพูดนิดนึงแล้วกัน จะพูดแบบเหมือนเป็นการ spoil คลิปนะทุกคน ถ้าถามว่างานไอ้ดำน้ำนะ ผมจะทำไหม อาจจะมีโอกาสทำ แต่ว่ามีคนทำเยอะแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนอยากดูกับผมไหม ก็ฝากคอมเมนต์ไว้แล้วกัน ส่วนในอนาคตผมจะมีการอาจจะไปรีวิวคุก จริงๆคุกทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละ แต่ว่าแค่อยากไปรีวิวเฉยๆเพราะว่าถือว่าได้ทำนะ ถึงจะช้ามากๆ ไม่ มันช้าโคตรช้าเลย ก็ spoil มาหน่อยว่ามีคุก มีไอ้ขายยาอะไรประมาณนี้แหละ เอาว่าทุกคนก็รอติดตามมาแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าทุกคน bye bye ไปฟาร์มแล้วทุกคน